สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยกะมาอยู่ที่วัดป่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นภูมิต้นไม้ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจอมปลวกนะครับ ภูมิปู่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ฝนพารวยก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับ มาขอเอาโชคเอาลาภนะครับ ภูมิต้นเปือย เพิ่นว่าตรงนี้เป็นจอมปลวกเก่า จอมปลวกใหญ่นะครับเนาะ ภูมิต้นเปือยนะครับ ผู้ใดเข้ามาขอโชคขอลาภตรงนี้ก็สิได้โชคได้ลาภกันไปนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยก็เลยพาท่านผู้ชมมาขอเอาโชคนำปู่นำย่านะครับ มาเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมนะครับ เพื่อปู่เพื่อย่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภนะครับ เป็นวัดป่า เป็นภูมิวัดป่านะครับ หลายผู้หลายคนนะครับ ที่เคยเข้ามาขอนะครับ ณ สถานที่ตรงนี้ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภกันไปนะครับ เพิ่นได้โชคได้ลาภกันไป มื้อนี้ฝนพารวยมาแล้วนะครับ มาพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเอานะครับ มาเบิ่งเอา เดี๋ยวสิพาขึ้นไปส่องตัวเลขต้นไม้จักหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็พาเดินชมจักหน่อยนะครับเนาะ เพื่อพ้อ เพื่อเห็นตัวเลขนะครับ โอ้ นะครับ นี่นะครับ จนจอมปลวกขึ้นโอบนะครับ โอบรูปปั้นนะครับเนาะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอีหยังนี่ครับ เห็นเป็นตัวเลขอีหยัง เบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม นะครับ ฮอยคนมาขอนะครับ ตรงนี้ ผู้ใดที่เคยเข้ามาขอนี่ เพิ่นได้โชคได้ลาภกันอยู่ตลอดเลยนะครับ ก็เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชม เบิ่งเอานะครับ เบิ่งอยู่ไกลๆ นี่ เห็นเป็นตัวเลขคือกันกับฝนพารวยบ่น้อนะครับ เห็นเป็นตัวเลขคือกันบ่นะครับ ฝนพารวยเห็นตัวเลข 63 ฝนพารวยเห็นเป็นตัวเลข 63 นะครับ 63 แล้วก็กับ 57 โอ้ งามงามงามท่านผู้ชม นี่ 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 นี่นะครับ ตัวเลข 63 แล้วก็ตัวเลข 57 นะครับ 557 นะครับ ตัวเลข 63 เด้อ ข้างบนนะครับ เป็นเลข 63 นะครับ ข้างล่างนี่เป็นตัวเลข 557 โอ้ นะครับ ชัดเจน งามนะครับ ตัวเลข 63 นะครับ แล้วก็ตัวเลข 557 เด้อ นี่ นี่ท่านผู้ชม นี่นะครับ ตัวเลข 557 นะครับ ข้างบนตรงนั้นนะครับ 63 ข้างบนเป็นตัวเลข 63 นะครับ ข้างล่างเป็นตัวเลข 557 นะครับ โอ้ พิจารณาเอาเด้อท่านผู้ชม พิจารณาเอานะครับ เพื่อปู่เพื่อย่านะครับ ภูมิต้นจิกนะครับ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮามื้อนี้นะครับ สาธุ สาธุนะครับ โอ้ย ขนคิงลุกเลยท่านผู้ชม ฝนพารวยขนคิงลุกเลยนะครับ 557 นะครับ โอ้ย งาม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  เอา พิจารณาเบิ่งนะครับ มักชอบตัวใดเฮากะใช้วิจารณญาณเอานะครับ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านเด้อ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ